ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับยินดีเข้าสู่ช่องเนาะครับเนาะบ่าวแหลมพารวยครับผมครับสำหรับมื้อนี้ครับผมบ่าวแหลมจะพาพี่น้องกลับมาติดตามเนาะครับเนาะ กับหวยลาวพัฒนา ครับสำหรับ หวยลาวพัฒนามื้อนี้ครับพี่น้องครับต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเนาะครับสถานที่บ่เหมาะปานใดครับพี่น้องครับขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี กันทุกผู้ทุกคนเอาไว้ซะก่อน ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาเลขที่ออก เจ็ดหกสี่สองเจ็ดหนึ่ง ครับสำหรับสามตัวบนครับพี่น้อง สองเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่าง สี่สอง ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคที่มานกันนะครับเนาะครับ ก็ขอแสดงความดีใจนำครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ทันโชคบ่ทันหมานครับผมเข้ามาแล้วครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับผมครับบ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับไปติดตามนะครับเนาะครับกับหวยลาวพัฒนาครับในงวดที่จะถึงกันครับพี่น้องครับก่อนที่จะไปเบิ่งครับผมครับมาเบิ่งกันก่อนเนาะครับ ครับไปติดตามเบิ่งผลงานของบ่าวแหลมกันก่อนเนาะพี่น้องในงวดที่ผ่านมาครับผมบ่าวแหลมมีเลขครับผมครับแนวทางครับผมครับของบ่าวแหลมและก็เป็นเลข วงในครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาให้พี่น้องได้ติดตามเบิ่งกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งผลงานในงวดที่ผ่านมากันก่อนครับผม ครับสำหรับผลงานครับผมในงวดที่ผ่านมาครับผมบ่าวแหลมวิ่งเนาะครับเนาะครับ วันที่วันศุกร์ที่สิบเก้าครับพี่น้องครับบ่าวแหลมวิ่งหนึ่งครับพี่น้องฟันหนึ่งตัวเดียวนะครับเนาะฟันหนึ่งหนึ่งครับผมครับสำหรับเลขหนึ่งหนึ่งครับผมกับหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะครับเป็นตัวเดียวกันครับพี่น้องกับบ่ได้แผงให้พี่น้องนะครับเนาะครับต้องขอกราบประทานอภัยอ่ะครับ สำหรับครับผมครับหนึ่งหกครับผม นิดเดียวนะพี่น้องครับไปเบิ่งครับผมกับเลขวงในของบ่าวแหลมครับผมวันนี้จะได้ตามถูกนะครับเนาะ ครับสำหรับครับผมลาวพัฒนาครับในงวดที่ผ่านมาเลขวงในมาเนาะพี่น้องครับ ประมาณเวลาครับประมาณบ่ายสามกว่าๆครับผมเลขวงในมามาตัวเดียวหางเดียวครับพี่น้องมาสองเนาะครับเนาะสายวิ่งสายลูดครับผมครับฟันสองตัวเดียวเข่าเต็มๆเลยครับพี่น้องครับเลขสองนี่ รู้สึกจะไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะสำหรับสายวิ่งลูดครับผมครับสำหรับจับคู่หลุดไปครับพี่น้องครับงวดนี้อย่าลืมครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับเนาะครับท่านใดครับผมครับมักชอบครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนาของบ่าวแหลมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมครับขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับงวดนี้ครับผมเข้ามาแล้วกลับไปตามกันต่อนะครับเนาะกับหวยลาวพัฒนาของบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เข้ามาแล้วครับผมครับหวยลาวพัฒนาครับในงวดที่จะถึงกันนะครับเนาะ หรือมื้อนี้ครับพี่น้องสองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับผม หวยลาววันจันทร์ที่ยี่สิบสอง วันจันทร์ที่ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาครับสำหรับมื้อนี้ครับจะพาพี่น้องมาตามนะครับเนาะแนวทางของ บ่าวแหลมพารวย ครับสำหรับมื้อนี้ครับผมด้วยความบ่สะดวกครับพี่น้องต้องขอกราบประทานอภัยไว้ก่อนนะครับเนาะ ครับไปเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด ครับงวดนี้ครับผมบ่าวแหลมฟันให้พี่น้องครับผม ฟันหาตัวเดียวหางเดียวกันเลยครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสายวิ่งรูดนะครับเนาะท่านใดชื่นชอบครับผม เลขวิ่งของบ่าวแหลมครับผม อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่ง ครับมักกันหรือเปล่าครับพี่น้องครับสำหรับเลขวิ่งครับผมครับให้มาตัวเดียว ครับผมหาตัวเดียวนะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งครับผมสำหรับเลขจับคู่ครับพี่น้อง ฟันเน้นๆให้พี่น้องไปเลยคู่เดียว ครับผมห้าหกครับพี่น้องห้าหกเน้นๆกันเลยครับผมครับสำหรับเลขหกกับเลขเก้าครับผม โดยปกติเลยแหละของบ่าวแหลมนี่ก็ เป็นตัวเดียวกันได้พี่น้องครับอย่าลืมกันเนาะครับเนาะครับกันเอาไว้นำครับผมห้าหก ห้าเก้าครับผมครับโดย ความบ่ประมาทนะครับเนาะ ครับฝากพี่น้องเอาไว้ครับผมสำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับตัวเลขที่พี่น้องเห็นเกิดจากการคำนวณครับ ดังนั้นครับผมการคำนวณนี่ก็จะมีเข้าและก็มีหลุดนะครับเนาะ ครับไปเบิ่งครับผมสำหรับจับคู่ครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับผมก็จะมี หกศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าห้าครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับเห็นตัวเลขเห็นแนวทางกันแล้วครับผมมักชอบอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเนาะ ครับฝากเลขสามตัวครับพี่น้อง ห้าหนึ่งสี่ ห้าสี่เก้า หนึ่งสี่เก้าครับผมครับมักชอบครับผมอย่าลืมพี่น้องตัด เลขสองตัวนำเด้อครับผมหนึ่งสี่นะครับเนาะครับบ่าวแหลมห่วงอยู่แต่ว่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมครับผมครับกันเอาไว้นำหนึ่งสี่กับสี่เก้าครับผมมีแค่นี้แหละพี่น้องครับหาหนึ่งกันนำก็ดีครับผมแต่ถ้าว่ามันเยอะเนาะพี่น้องเนาะครับก็ครับผมห้าหกตัวเน้นครับผมหกศูนย์หกห้าห้าศูนย์นี่ก็ครับผมอันตรายครับพี่น้องครับให้ระมัดระวังกันเนาะครับเนาะครับหาหาครับผมเลขบ่เป่ามาหลายงวดแล้วครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่ครับผมติดตามเบิ่งผลงานนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาครับผมบ่าวแหลมฟันให้พี่น้องหนึ่งตัวเดียวครับผมเข้าเต็มๆเลยครับพี่น้องเลขออกหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะบ่าวแหลมฟันหนึ่งหนึ่ง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับผมมักชอบครับผมเข้ามาแล้วครับอย่าลืมครับผม กดติดตามกันเอาไว้นะครับเนาะ ครับสำหรับครับผมสถานที่ที่อัดนี่ก็ เสียงอาจจะดังกระหึ่มพอสมควรครับผม ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องกันบ้าง ครับนั่งอยู่เก้าอี้เลยแหละพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมอาจจะมีแสงรบกวนกันนิดนึงครับผม ครับแคปหน้าจอไว้ครับผมกับแนวทางนะครับเนาะลาวพัฒนาครับผมของบ่าวแหลมพารวยครับอาจจะบ่นิ่งครับพี่น้อง บ่าวแหลมบ่ได้ใส่ขากล้องครับผมถือเอาครับผมแล้วก็ นั่งยกเก้าอี้เลยพี่น้องครับ แต่ก็ แนวทางนะครับเนาะอยากให้พี่น้องครับผมครับติดตามบ่อยากให้พลาดกัน ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยครับผมกับความบ่สะดวกครับพี่น้องแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะเบิ่งผลงานครับผมของบ่าวแหลมครับพี่น้องขอบคุณขอให้พี่น้องโชคหมานกับหวยลาวพัฒนาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม